ทาดาดา โอ้โห ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ด้านในแล้วนะคะของโครงการ กัสโต้ ทาวน์โฮม บางนาสุวรรณภูมิค่ะ โอ้โห ใหญ่โตโอโถงมากนะคะ ให้ข้อมูลคุณผู้ชมก่อนอย่างที่เมื่อตอนโปรเจกต์เนี่ยเราบอกไว้แล้วว่า โครงการนี้เนี่ยเป็นทาวน์โฮมสองชั้นทั้งหมดนะคะ แล้วก็ทุกหลังเนี่ยก็จะเป็นหน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตร ซึ่งสามารถจอดรถ สอง คันได้แบบสบายๆ แต่ว่าในส่วนของตัวบ้านเนี่ยจะมีให้เลือก สอง type ด้วยกัน type A เนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่าก็คือจะลงบนที่ดินอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอยนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า ตารางเมตร ฟังก์ชันของ Type A เนี่ยก็จะเป็นแบบ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ แต่ว่าจะมีอีก Type หนึ่งซึ่งใหญ่กว่า ใหญ่ขึ้นมานะคะก็จะเป็น Type B ซึ่ง Type B เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ดินเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอยก็จะเยอะขึ้นด้วยนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ตารางเมตร และฟังก์ชันก็จะมากขึ้นด้วยก็จะเป็นแบบ สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะ
ซึ่งวันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเราจะพาคุณผู้ชมมาดู Type B
ค่ะ
เป็นบ้านขนาด หนึ่งร้อยสามสิบสอง ตารางเมตร ลงในที่ดิน
อืม
ยี่สิบเอ็ด ตารางวา
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีฟังก์ชันคือ สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง จอดรถ
อืม
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าบ้านที่นี่เนี่ยเนื่องจากเป็นขนาดของหน้ากว้างที่ ห้าจุดเจ็ด เนี่ยทำให้พอเราเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วเนี่ยสิ่งที่เห็นก็คือว่าจะเหมือนกับบ้านเดี่ยวมาก
ค่ะ โอ้ ใช
แล้วด้วยฟังก์ชัน
่
สี่ ห้องนอนด้วยไม่ต้องพูดถึงเลยก็คือว่า บ้านเดี่ยวแต่แถวนี้เนี่ยอายเลยแหละ
ใช
สำหรับบ้านหลั่งเล็กนะ จุดเด่นที่แตกต่างจากเป็นบ้านตัว Type A สิบแปดจุดห้า ตารางวา ก็คือว่าบ้านจะลึกขึ้น
อ๋อ
พอบ้านจะลึกขึ้นก็ทำให้มีฟังก์ชันห้องนอนล่าง
อ๋อค่ะ
ทีนี้ก่อนที่เราจะพาคุณผู้ชมมาดูในเรื่องของฟังก์ชันข้างในเนี่ย
ค่ะ
มาดูพูดพูดถึงรูปลักษณ์ภายนอกกันนิดนึงแล้วกัน
ได้เลยค่ะ
ก็คือว่าบ้านของที่เนี่ยกัสโต้เนี่ยซึ่งทุกโครงการเหมือนกันหมดก็คือจะเป็นสไตล์โมเดิร์นร่วมสมัย
ใช
ซึ่งจะเน้นโทนสีเป็นสีน้ำตาลในส่วนของรูปด้านภายนอกนะแล้วก็จะมีเส้นสายที่เป็นสีน้ำตาลเข้ม
่ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็จะกุผนังบางส่วนด้วยหินธรรมชาติ ความรู้สึกที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีรสนิยมสูงอ่ะก็จะได้ด้วยตรงนี้
ค่ะ ถูกต้องเป็นการลงทุนที่คุ้มนะ
นะ
คือใส่หินเข้าไปส่วนหนึ่งเนี่ย
ใช่
โหทำให้ดูมีระดับขึ้นมาเลย
อืม ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของ living
รับแขก อืม
ใช่ ซึ่งเข้ามาเนี่ย
โหกว้างเลยแหละ
character หลักของบ้านเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วว่าจุดเด่นเลยก็คือว่าช่องแสงขนาดใหญ่ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แล้วก็ใช้ตัวของเฟรมกระจกเนี่ยที่เป็น ยู พี วี ซี ด้วยก็คือเป็นมาตรฐานสูงเลยของ Q House ให้อย่างดีเลย
อ๋อ เหรอคะอุ้ยของดี
จุดเด่นนอกจากในเรื่องของความสว่างของอาแสงธรรมชาติที่เข้ามาจากด้านหน้าและด้านหลังแล้ว อีกเรื่องหนึ่งอ่ะต้องบอกว่าเป็นเรื่องของความสูง
ค่ะ
floor to ceiling ที่นี่เขาให้ สองจุดแปด เมตรสำหรับข้างล่างนะ
อืม
ส่วนข้างบนเนี่ย สาม เมตรเลยแนน
อุ้ยเหรอ
ใช่
โอ้เพราะฉะนั้นข้างบนก็จะต้องยิ่งดูกว้างโอ่โถงยิ่งกว่านี้อีก
เพราะฉะนั้นในงบประมาณที่เราซื้อเนี่ยคือ สอง ล้านต้นๆเนี่ยนะ เราได้ฟังก์ชันบ้านเดี่ยว
อืม
แล้วก็พื้นที่สอยบ้านเดี่ยว
อืม
ในราคาที่จะแถวนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นฟังก์ชันเนี่ยก็ต้องมีงบประมาณอยู่ประมาณสักสี่ล้าน เพราะว่าที่ดินแถวนี้มันค่อนข้างแพงเหมือนกัน
โอ้ สุดยอดมากนะคะอ่ะนี่เฉพาะแค่ส่วนหน้านะเดี๋ยวไปดูตรงส่วนที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์เลยก็คือส่วนของห้องนอนที่สี่ด้วย
นะ อืม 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 อืม
คือตอนแรกเนี่ยแนนคิดเลยนะ คือในหัวเนี่ยพอบอกว่าเป็นทาวน์โฮมอ่ะตีว่าเนี่ยยี่สิบเอ็ด ตารางเนี่ย
อ่า
คือยากอะทำห้องนอนมามันจะต้องดูอึดอัด แล้วมันจะต้องมากินพื้นที่ส่วนรับประทานอาหารอะไรก็แล้วแต่ ปรากฏว่าพอมาดูตรงนี้ เห็นไหมว่าห้องนอนเนี่ยอยู่ข้างๆ แต่ว่าส่วนรับประทานอาหารก็ยังได้ space ที่อิ่มแล้วก็เต็ม
อ่า
นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ที่พื้นที่ชั้นสองแล้ว ซึ่งชั้นสองเนี่ยก็จะเป็นส่วนของห้องนอนทั้งสามห้อง master นี่ก็จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวเลย แล้วก็ส่วนอีกสองห้องก็จะมีห้องน้ำอยู่ส่วนกลางที่ใช้ร่วมกันค่ะ
ทีนี้เราพาคุณผู้ชมไปดูห้องนอน master เพราะว่า
อืม
คุณผู้ชมเห็นเนี่ยต้องคิดว่านี่เป็นห้องนอน master บ้านเดี่ยวแน่นอน
บ้านเดี่ยว
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในห้องนอน master ของ
ค่ะ
บ้าน Type B
โอ้โห
นะครับ ซึ่งต้องเรียกว่าพื้นที่ด้านหน้าที่ความกว้างของบ้านคือห้าเมตรเจ็ดสิบเนี่ยทั้งหน้าเลยเนี่ยโครงการก็ทำให้เป็นห้อง
เดี๋ยว
master อยู่ด้านหน้าเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นด้วยความกว้างของบ้านห้าเมตรเจ็ดสิบเนี่ยก็เลยทำให้ห้อง
ใช่ค่ะ
master เนี่ย
โอ้โถงมาก
ใหญ่มาก
มันคือ master บ้านเดี่ยวจริงๆ
ใช่
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเตียงก็ได้ไซส์แบบ over king size ใหญ่ๆ
ใช่
เหลือพื้นที่ข้างๆ มีพื้นที่ walk in closet เชื่อมกับส่วนของห้องน้ำ มีโต๊ะทำงานแบบเหลือๆ
อืม
ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่นอกจากหน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตรแล้ว ในส่วนของนี่ไง floor to ceiling
ใช่ สามเมตร
พอเป็นสาม เมตรเนี่ยมาอยู่ห้องเนี้ย ได้ชมทุกอย่างกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ยืนยันเลยค่ะว่า Q House นี่ใจป้ำจริงๆ ให้ของใหญ่ให้ของดีแล้วก็คุ้มค่าในทุกๆตารางนิ้วทุกๆตารางเมตรเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าพอหลายคนดูแบบนี้เริ่มกังวลกับเรื่องของราคาละ กลัวจะแบบแพงจนเข้าถึงไม่ได้นะคะ มานำเสนอราคากันเลยดีกว่าคุณผู้ชมคะสำหรับโครงการวันนี้ กัสโต้ ทาวน์โฮม บางนาสุวรรณภูมินะคะ ราคาเริ่มต้นของเขาเนี่ยโอ้โหคุ้มมากสำหรับบ้านที่เป็นเอ่อ Type A ก็คือลงบนที่ดิน สิบแปดจุดห้า พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเก้า ตารางเมตรเนี่ย ราคาเริ่มต้นของเขาอยู่ที่ สองล้านห้าหมื่น บาทค่ะ ส่วนแบบที่เป็นเนี่ย type ใหญ่ของเรา type B เนี่ยนะคะ สี่ ห้องนอนพื้นที่ ยี่สิบเอ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบสอง ตารางเมตรนะคะ เขาราคาเริ่มต้นที่ สองล้านสี่แสน บาทค่ะ ซึ่งจะบอกว่าราคานี้เนี่ยตอนนี้เขามากับโปรโมชั่นด้วยนะคะ ก็คือฟรีค่าใช้จ่ายวันโอน พร้อมกันนี้เนี่ยแถมเครื่องปรับอากาศให้ หนึ่ง ตัวด้วย กับราคาแบบนี้แล้วก็รายละเอียดที่เรานำเสนอไปพี่เมธวิเคราะห์หน่อยค่ะว่าเหมาะยังไงบ้าง
โครงการนี้จากทำเลที่ตั้งโครงการที่สะดวกที่จะออกถนนบางนาตราดก็ได้หรือว่าจะออกถนนอ่อนนุชลาดกระบังก็ได้ตรงซอยลาดกระบัง
ค่ะ
ห้าสิบสี่
ค่ะ
แล้วก็ทั้งสองฝั่งเนี่ยก็จะมีมหาวิทยาลัยดังด้วย ตัวบ้านเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้วเราพาคุณผู้ชมดูแล้วว่าฟังก์ชันเนี่ยรองรับการอยู่อาศัยของคนรุ่นใหม่ไลฟ์สไตล์คนเมืองได้พร้อมสรรพเลย
อืม ค่ะ
แล้วก็มีฟังก์ชันอิ่มยิ่งโดยเฉพาะสี่ห้องนอนเนี่ยเรียกว่าบ้านเดี่ยวอาย
อืม อืม
ส่วนราคาเนี่ยก็เอื้อมถึงจริงๆ เพราะว่าราคาอยู่ไม่ถึงสองล้านห้าด้วย
ค่ะ
นะบ้านเดี่ยวในย่านนี้ราคาทะลุเกือบห้าล้านไปหมดแล้ว
ถูกต้อง
ฝากคุณผู้ชมนิดนึงนะครับว่าจะตัดสินใจทั้งทีให้ลองมาดูที่นี่ก่อน
ถูกต้องค่ะ ยังไงสนใจนะคะ
อืม
แวะเข้ามาชมที่โครงการเลย พอเห็นรายละเอียดของโครงการแล้วเนี่ย ตัดสินใจไม่ยากจริงๆนะคะ ยังไงลองแวะมากันค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็เต็มอิ่มไปแล้วนะคะ กับโครงการ กัสโต้ ทาวน์โฮม บางนาสุวรรณภูมิ แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมค่ะ อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ อยากจะย้อนกลับไปดูเทปอื่นๆที่เราเคยออกอากาศไปแล้ว ก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามได้เลยนะคะ นี่เลยทาง Facebook ของเรานะคะ ที่ home dot co dot th มีหลากหลายโครงการที่น่าสนใจ ลองเข้าไปชมกันได้ และก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ก็คือเข้าไปที่ YouTube นะคะ ที่ ที วี Home Buyers เข้าไปชมแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะกด subscribe ได้ด้วย หรือตอนนี้ถ้าหากว่าใครกำลังชมอยู่ผ่านทาง YouTube กด subscribe ตรงนี้ได้เลยนี่ เราขึ้นไอคอนมาให้แล้วนะคะ หลังจากนี้เวลาเราอัพโครงการใหม่ๆที่น่าสนใจก็จะได้สามารถติดตามพวกเราได้ต่อเนื่องกันเลยค่ะ อืม ส่วนวันนี้ก็หมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะพี่เมธ
ครับผมอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมพบกับเราสองคนได้ใหม่ที่ Home Buyer Guide ที วี
ค่ะ
สถานีเพื่อคนซื้อบ้านและคอนโดสำหรับวันนี้เราคงต้องลาแล้ว
ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะต้องลาไปแล้วอย่าลืมนะคะถ้าหากว่าอยากจะชมพวกเราไลฟ์แบบนี้นะคะก็เจอกันได้เป็นประจำทุกวันเสาร์ สิบโมงครึ่งนะคะ ส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ